ขอบคุณที่ยังสนับสนุน ชนาธิป ชูช้างศึกเป็นหนึ่งเดียวพาโค่นบาห์เรน ชนาธิป สรงกระสินธ์ กองกลางทีมชาติไทย เผยสปิริตภายในทีมยังดี และทีมยังคงแข็งแกร่งหลังเอาชนะบาห์เรนไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ พร้อมตั้งเป้าผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ให้ได้ จอมทัพจากคอนซาโดเร ซัปโปโร ซัดประตูโทน ช่วยให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะในเกมที่สองของศึกเอเชียนคัพ โดยหลังจบเกม ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี ออกมากล่าวว่า ขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนกันอยู่ พวกเราก็พยายามทำเต็มที่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการผ่านเข้ารอบ ที่ผ่านมาก็มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามา แต่สปิริตของทีมก็ยังเหมือนเดิม เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนวิ่ง ทุกคนช่วยกัน ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราเหนื่อย ชนาธิปกล่าว สำหรับทีมชาติไทยจะต้องพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่ สาม ที่สนามอันซาบินซายิดสเตเดียม อาร์ ไอ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และ Fox Sports เอช ดี